ยังเจอปัญหาอยู่นะครับบุรีรัมย์สำหรับการเอาชนะแนวรับของคู่แข่งธนกฤษหลุดเข้ามาอ้าวแล้วลูกนี้ร่วงลงไปผู้ตัดสินเป่า ยังไงครับ ให้เป็นฟรีคิกหรือจุดโทษ
เอายังไงครับผู้ตัดสินเดี๋ยวดูภาพช้าครับจังหวะที่ธนกฤษรวบมา เข้าสกัด ก็โดนบอลด้วยโดนคนด้วยครับนำยุนแจ
เรียกจุดโทษให้กับบุรีรัมย์ได้นะครับธนกฤษ เดี๋ยวดูอีกครั้งหนึ่งเอาครับมาดู ค้างอยู่จังหวะตรงนี้
จังหวะก้ำกึ่งแม่ตรงเส้นกรอบสิบแปดหลาด้วยครับโอ้โห
ลุ้นทำประตูขึ้นนำนะครับ ขาข้างหนึ่งข้างใดต้องอยู่ที่เส้นนะครับ ธีรดล ธีรดลซัดลูกนี้ หนึ่งศูนย์ ครับบุรีรัมย์ขึ้นนำแล้วนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์จากจุดโทษของธีรดลฉ่ำรัศมีนะครับ
คลายความกดดันให้กับเจ้าบ้านด้วยครับโอ้ยิงเข้าไป ถือว่าพุ่งผิดทางครับ มันจะเกียรตินะครับ
พยายามอ่านหน้าเท้าของธีรดลนะครับ แต่โดน หรือจะเป็นอุทัยธานีนะครับที่จะพยายามเร่งเกมเพื่อตีเสมอ เอาครับบอลมาจังหวะนี้เปิดเข้ามาโดยพัสวีให้มา สุมัญญา